จี พี โอ องค์การเภสัชกรรม
สวัสดีครับกาแฟดำวันนี้มาที่เกิดเหตุครับทางม้าลายที่เป็นจุด ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ ต้องตื่นตัวขึ้นมาถามถึงความปลอดภัยกรณีของคุณหมอกระต่าย เสียชีวิตตรงทางม้าลายมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเกิดอะไรขึ้นกับกฎหมายไทย เกิดอะไรขึ้นกับความปลอดภัยและค่าของชีวิตของคนไทยวันนี้ผมนัดคุณหมอ ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสถิติเรื่องของความปลอดภัยทางถนนคุณหมอธนะพงศ์ จินวงษ์ เป็นผู้จัดการของศูนย์วิชาการความปลอดภัยทางถนน มาดูเลยครับว่า ตรงที่หน้าศาลากลางกทมเนี่ยมีจุด ที่มีไฟจราจร และมีทางม้าลาย ลองมาดูสิครับว่า ถ้าเราจะข้ามทางม้าลายที่มีการจราจรพลุกพล่านพอสมควรเนี่ย และมีสองเลน และมีความเหมือนความต่างกับจุดทางม้าลายที่คุณหมอกระต่ายพบอุบัติเหตุอย่างไรเนี่ย เราจะได้มาทบทวน จะได้มาถามถึงบทเรียนที่ได้จากกรณีของคุณหมอกระต่าย วันนี้เราจะทบทวนทุกประเด็นเลยครับที่เป็นสาเหตุและที่สำคัญคือทางแก้ด้วย ถ้าหากเราไม่หาทางแก้อย่างจริงจัง เกิดอุบัติเหตุคราวหน้าการสูญเสียเกิดขึ้นอีก เราก็จะย้อนตั้งคำถามเดิมที่ยังไม่มีคำตอบวันนี้กาแฟดำพยายามหาคำตอบให้ได้ครับ สวัสดีครับคุณหมอธนะพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยสวัสดีครับ
คุณหมอพาผมมาที่สี่แยกตรงนี้หน้ากทม เพื่อจะให้ดูว่าทางม้าลายที่นี่ไฟจราจรที่นี่เนี่ยถ้าจะเป็นระบบที่ปลอดภัย
ครับ
ไม่มีกรณีคุณหมอกระต่ายอีกเนี่ยมันคืออะไรยังไงครับที่นี่
คือที่นี่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของกทมด้วยแล้ว
ใช่อยู่ข้างหน้าเลยนะ
แล้วกทมเองเขาก็พยายามใส่มาตรฐานขั้นพื้นฐาน
ครับ
นะฮะแต่ความต่างของที่นี่กับเคสทั่วๆไปหรือเคสของคุณหมอกระต่ายตรงที่ว่าถนนเนี่ย ข้างนอกอาจจะเป็นถนนที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็มีหลายช่องจราจรมากกว่านี้
ใช่ ครับครับ
นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นก็จะมีความซับซ้อนกว่านี้แต่ตรงนี้มันเป็นเขตชุมชนนะฮะ
อืม ครับ ใช่ครับอืม
แล้วก็มันมีการทำม้าลายที่ชัดเจนแล้วก็มีการติดสัญญาณไฟ
แถวนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุบ่อยแค่ไหนไหมครับ
มีมีลักษณะการเฉี่ยวชนฮะมีเรื่อยๆครับครับ
มีนะครับ แต่ไม่มีกรณีผ่านทางม้าลายโดนชนยังไม่มี
เอ่อเป็นการเฉี่ยวเฉยๆครับที่กทมเขารายงานครับ
ใช่ใช่ อ่า
แต่แต่ไม่ไม่ถึงเคสรุนแรงถึงขั้นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
อ๋อ คุณหมอจะพาผมมาดูว่าข้างหน้าศาลาว่าการกทมมี
ทางม้าลาย
ทางม้าลายไฟจราจรค่อนข้างจะพลุกพล่านพอสมควรเนี่ยมันป้องกันอุบัติเหตุได้มากน้อยแค่ไหน
อย่างแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าสำหรับคนขับขี่บนท้องถนนเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่เขาต้องสื่อถูกรับการสื่อสารและต้องรู้คือว่าเขาต้องรู้ว่าข้างหน้ามีเป็นทางม้าลาย
อ่าก่อนอื่นเลยนะต้องรู้ล่วงหน้าก่อน
ครับ ซึ่งเราเราจะเห็นว่ามันจะมีสัญญาณนะฮะ
อือฮึ
สัญญาณที่จะบอกว่าข้างหน้าเป็นทางข้าม
ครับ
ก็คือมี overhead sign ฮะที่เป็นป้ายสีแดงข้างบนนะฮะ
อ๋อ ป้ายสีแดงอยู่ข้างบนนะครับ
นะครับปกติถ้าเป็นทางม้าลายปกติมันจะเป็นป้ายติดอยู่ข้างทาง
ใช่กว่าจะเห็นปั๊บมันก็
อ่าครับ
ฉับพลันแล้วอืม
แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยที่จุดนี้นะฮะไอ้ช่วงที่เขาพัฒนาใหม่ๆเนี่ยเขาจะทำเส้นที่เรียกว่าเป็นเส้นซิกแซกด้วยฮะ
อ่าซิกแซกขึ้นมา
อ่าเส้น เส้นซิกแซกเนี่ยจะบอกว่าอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรข้างหน้าคือทางม้าลาย
การเตือนล่วงหน้า
เพราะนั้นก็จะมีสองอย่างน้อยๆสองสัญลักษณ์ให้ให้รู้อันนี้สำคัญมากว่า เหตุผลที่รู้เพื่อมีการชะลอนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่เปลี่ยนช่องทางงั้นเราเราจะสังเกตว่า เส้นปะบนถนนเนี่ยพอใกล้ๆทางม้าลายเนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นทึบไม่ให้มีการแซงรถได้
เส้นทึบเพื่อจะเตือน
ครับ
ว่าใกล้ทางม้าลายแล้วนะ
ครับ
และทางม้าลายเนี่ยเส้นที่เขียนบนทางม้าลายต้องเข้มแค่ไหนต้องมีสีอะไรยังไงเพื่อความโดดเด่น
โดยหลักพื้นฐานหรือตัวมาตรฐานที่ต้องใช้เลยก็คือต้องมีเส้นสีขาว
อืม ครับ
นะสีขาวพาดแล้วก็เส้นขวางตัวถนนเนี่ยที่ที่จะเป็นเส้นให้รถหยุด
ครับ
นะฮะเป็นตัว stop sign นะครับ
ครับอืม
stop sign ก็จะมีอยู่สองด้านนะครับแล้วก็ส่วนจะมีการ
ครับ
paint สีแดงหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวเสริมได้เพราะว่า
อืมอืม ครับ
หลายๆที่เนี่ยเขาก็เสริมสีแดงขึ้นมาเพื่อว่า ให้ให้คนสะดุด
อืม
สะดุดสายตาหรือว่ากระตุกความคิด
ครับ
ว่าข้างหน้าเป็นทางม้าลาย
อืม
พูดง่ายๆคือให้เขาระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับอย่างอย่างอันนี้เขาก็ใส่สีแดงเข้าไปด้วย
แดงผสมกับขาวนะครับ
แต่แต่ก็แต่ถ้าเราดูวันนี้ก็ต้องบอกว่า สีเส้นค่อนข้างจางนะฮะ
อ่าเพราะอะไรมันก็แน่นอนถ้านานเข้ามันก็จาง
ตั้งตรงนี้ผมมองว่าโจทย์ใหญ่ของกทมแล้วก็เมืองใหญ่จริงๆก็ทั่วประเทศนะ
อืม
คือการ maintenance
ครับ
ทำไงเราจะ maintenance พวกเส้นจราจรให้
ให้ความเข้มมันรักษาอยู่มันโดนแดดโดนฝนเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับแล้วก็อันที่สองการ maintenance พวกสัญญาณต่างๆไฟส่องสว่างไฟที่คนต้องเห็นนะฮะ
ถูกต้อง ครับ
อันนี้อันนี้ต้องมีระบบ maintenance
ครับ
หรือมีระบบมาตรวจสอบครับ
อืมครับแต่ว่าทางม้าลายทุกทางควรจะมีปุ่มให้กดไหม
กรุณารอข้ามตามจังหวะสัญญาณไฟคนข้ามถนน
การมีปุ่มเพื่อหรือหรือไฟไฟหยุดเนี่ยจริงๆช่วยได้เยอะเลยฮะ
ใช่
ช่วยได้อย่างน้อยๆสามหรือสี่เท่าในเรื่อง safety นะครับ
อืม
แต่มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณแล้วก็
อ่า
จะต้องตั้งไฟให้มันสัมพันธ์
ครับ
อย่างเช่นถ้าจุดเนี้ยมีไฟหยุดแต่เผอิญไปอยู่ใกล้กับทางแยก
อืม อืม อ่า
มันก็จะกระทบกับคนที่ได้สัญญาณไฟมาเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
เขาเขาก็ต้องไปตั้งสัญญาณไฟให้มันสัมพันธ์กัน
ครับ
นะครับ
ครับจุดที่คุณหมอกระต่ายเจออุบัติเหตุเนี่ยมีไฟไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
จุดนั้นไม่มีไฟเพราะว่ามันติดกับสี่แยก พญาไท
อืมอืม
แล้วห่างกันประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรแต่จุดนั้นก็น่าสนใจตรงที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรเนี่ยมันเป็นช่วงที่รถกำลังทำความเร็วพอดีก่อนถึงเสาวรี
ครับ
กลายเป็นว่า จุดนั้นมีอีกหนึ่งความเสี่ยงก็คือถนนมันกว้างด้วยฮะ
ครับ
การเดินข้ามถนนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินข้ามเราจะเห็นว่าการข้ามแต่ละเลนเนี่ยนะฮะเราเลนหนึ่งก็ประมาณ สามจุดสอง เมตร
ครับ
การข้ามแต่ละเลนเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ สามถึงสี่ วินะครับแปลว่าคุณหมอกระต่ายต้องข้ามเนี่ยสามเลนก็คือไม่ต่ำกว่า
อ่า
แปดถึงสิบ วินาทีถ้ารถออกจากแยกพญาไทด้วยความเร็วตามกฎหมายเลยนะฮะ
โอ้ อืม
แปดสิบ กิโลเมตรแค่หกวินาทีก็มาถึงเลนที่สาม สามแล้ว
เออ
หนึ่งวินาทีแปดสิบกิโลเมตรก็วิ่งได้แล้วยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เมตรครับ
ใช่ใช่ฉะนั้นไม่ทันระหว่างความเร็วข้ามกับความเร็วที่มานี่
มาเจอกันที่เลนที่สามพอดีตรงนี้อันตราย
เออนั่นแหละ จะนี่อันตรายมากวิธีแก้ล่ะครับ
ววิธีแก้ก็คือพยายามอย่าอย่าให้ทางข้ามมันยาวเกินไป
อ่า
ให้มีทางพักเป็นระยะ
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองต้องต้องตั้งเฟสไฟที่มันสัมพันธ์กัน
อืม
อย่าให้เฟสไฟหรือว่า ระยะเวลาหยุดเนี่ยมันมันกระชั้นเกินไปอย่างเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นที่อโศกมนตรี
อ่าฮะ
อันนั้นก็คือตั้งไว้สั้นทำให้เขาต้องรีบข้ามพอรีบข้ามรถอีกเลนหนึ่งยังไม่หยุดเลยก็มาชน
นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันฉะนั้นทั้งหมดนี้เราได้บทเรียนจากในอดีตและกรณีของหมอกระต่ายอะไรบ้างครับ
ครับ บทเรียนสำคัญนั้นแรกก็คือว่าเรามีความเสี่ยงรวมๆก็คือความเร็วในเขตเมืองเนี่ยโดยเฉพาะกทมเนี่ยสูง
ตั้งความเร็ว
สองก็คือกายภาพของบ้านเราเนี่ยมันยังไม่เอ่อมันยังไม่สมบูรณ์ในเชิงมาตรฐานทุกทั้งระบบ แล้วก็บทเรียนที่สามก็คือเรื่องการจัดการการบังคับใช้กฎหมาย
อ่า
เรา พูดง่ายๆคือคนยังคงฝ่าฝืนไม่หยุดรถหรือไม่ชะลอ
เอาละเรามายืนอยู่ตรงทางม้าลายแล้วนะครับคุณหมอครับ
ตรงตรงนี้ค่อนข้างจะทำไม่ได้ ชัดเจนฮะมีมาตรฐานมี
อืม มีปุ่มให้กดนะอ่าครับ
มีปุ่มให้กดนะฮะ
แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่กดกันนะสิ กดไหม
คนคนก็อาจจะมองว่าถ้าถนนโล่งเขาไปเลย
นี่กรุณากดปุ่มรอข้ามในพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็กดสมมตินะกดนะนี่ผมกดนะอ่า
อ่ากด อ่ากดแล้วเราต้องรอ
รอให้ไฟเขียวให้เราก่อน
ก็อันนี้เขาตั้งไว้สิบแปดวิอ่า
สิบแปดวินะครับ
ก็ สำหรับสองเลนอย่างนี้ก็ก็โอเคอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่เกินสองเลนหรือสามเลนเนี่ยตรงนี้เริ่มเริ่มมีความเสี่ยงเพราะว่าระหว่างที่เราเดินเนี่ย
อือหือ
เราจะมองไม่เห็นรถอีกเลนหนึ่ง
มันบังใช่ไหมมันบังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือเลนใกล้ๆอาจจะชะลอแต่เลนถัดไปเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเร็วป่ะ
นั่นแหละสิ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยการให้คนในสังคมเรียนรู้ที่จะระมัดระวังเวลาข้ามต้องไม่ไว้ใจในเลนถัดไป
อืม ฉะนั้นเราเรานึกว่าเราเดินทางม้าลายคนก็ต้องหยุดให้เราแล้วอันนี้ไม่จริงเสมอไปละ
อ่าใช่ครับ
โดยเฉพาะถ้าไม่มีไฟจราจรเนี่ยยิ่งอันเสี่ยงเลยนะ
อ๋อใช่ครับ
มีเยอะไหมครับระหว่างจุดที่มีไฟจราจรกับจุดข้ามทางม้าลายที่ไม่มีไฟจราจร
ส่วนใหญ่ยังไม่มีฮะ
นี่นี่คือปัญหาใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเราเรานึกว่าเราเดินทางม้าลายคนก็ต้องหยุดให้เราแล้วอันนี้ไม่จริงเสมอไป
อ่าใช่ครับอีกมุมหนึ่งก็คือต้องทำไงให้คนขับรถเองเนี่ยต้องตระหนักเสมอว่าถ้าเขาเห็นว่าข้างหน้าคือทางม้าลายเมื่อมีรถชะลอก็กำลังจะมีคนข้ามถนนนะฮะตรงเนี้ย
เออถูกต้อง
ตรงนี้อาจจะต้องถูกเตรียมถูกใส่ไว้ตั้งแต่การสอบใบขับขี่
ครับ
ถูกเรียนรู้ตั้งแต่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยฮะ
อุบัติเหตุตัวเลขทั้งหลายเนี่ยที่คุณหมอทำอยู่เรื่องวิชาการความปลอดภัยทางถนนเนี่ย
ครับ
ปีปีบาดเจ็บเสียชีวิตอุบัติเหตุบนทางถนนและที่เกิดขึ้นทางม้าลายนี่ มันมากขึ้น
ภาพรวม
น้อยลงหรือยังไง
ตัวเลขนิ่งๆอยู่ฮะแต่แต่ภาพรวมเนี่ยในภาพรวมของการเดินถนนเนี่ยตัวเลขที่
นิ่งอยู่ อืม
มีคนตายนะฮะในสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวม
หกเปอร์เซ็นต์
คราวนี้ตัวเลขใหญ่เนี่ยมันยังสูงก็คือ
อืม
ถ้านับก่อนโควิดเนี่ยเรามีการตายปีหนึ่ง สองหมื่น ทั้งทั้งทั่วประเทศฮะหก หกเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
แต่ หนึ่งพันสองร้อย ของหกของคนเดินถนนเนี่ย ถ้าเฉพาะ ระหว่างข้ามถนนก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งในสี่ฮะก็ตกประมาณ
อืม
สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
ใช่
ก็เฉลี่ยวันละเคสนะฮะแต่บาดเจ็บก็มากกว่านี้ สี่ถึงห้า เท่านะฮะ
โอ้ครับสาเหตุอะไรบ้างแบ่งตาม
ครับ สาเหตุใหญ่เลยเนี่ยคือภาพความเร็วของภาพรวมของเมืองเนี่ยยังสูงอยู่คือกฎหมายยังให้ได้ถึง แป ดสิบ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการขับรถเนี่ยจะเร็ว
อืม
อันที่สองเป็นสาเหตุทางกายภาพก็คือตัวถนนเนี่ยโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆหลายเมืองเนี่ยถนนหลายช่องจราจรเพราะฉะนั้นรถจะขับเร็ว
ครับ อืม
และพอหลายช่องก็อย่างที่เราคุยกันฮะ
อืม
เขาจะมองไม่เห็นกัน
ถูกต้อง
เลนหนึ่งชะลออีกเลนหนึ่งไม่ชะลอก็ชนกัน
ครับ อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่หยุดเลยแล้วก็ เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ไปเฉี่ยวชนคนเดินก็คือมอเตอร์ไซค์
อืม อ๋อ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการชนคนเดินทางม้าลายนะฮะคือมอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์เลยครับ
ครับ
ทีนี้มีข้อเสนอแก้ไขหลังจากกรณีของหมอกระต่ายเยอะเลยครับเช่นเพิ่มค่าปรับบ้างเช่นว่าทางม้าลายให้มันเหมือนกับเป็นลูก <laughs> เป็น ก้อนคอนกรีตขึ้นมาเป็นวาดเฉยๆนะ
เป็นสามมิติ
แล้วก็แน่นอนให้บังคับใช้กฎหมายเคร่งครัดขึ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาตรการต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าเคยพูดกันมาหมดแล้วล่ะ คุณหมอคิดว่า มาตรการไหนที่ใช้ไม่ได้ผลมาตรการไหนควรจะเพิ่มบ้างครับ
ถ้ามองแบบบ้านเราเลยนะ สิ่งที่ น่าจะเกิดขึ้นจากความสูญเสียครั้งนี้ มันควรจะเป็นแพ็กเกจอย่างน้อยๆสามเรื่อง
ครับ
ก็คือทำยังไงให้ ภาพรวมของการลดความเร็ว
อืม
ในเขตเมืองโดยเฉพาะ
อืม
ใน speed zone หรือว่าเขตคนข้ามเนี่ยต้องลดลงนะฮะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่สำคัญ
อืม อืมอืม
ควบคู่กันก็คือทำให้มีการจัดการความเร็วด้วยกายภาพที่เขาเรียกว่า traffic calming ฮะ
ครับ
การสยบความเร็ว
อืม
การ ทำบีบเลนจราจรการมีลูกระนาดหรือว่าการทำให้บางพื้นที่ก็ใช้ speed hump ฮะ
ครับ
มีเนินเนินชะลอความเร็ว
ครับ
อันนั้นก็จะช่วยลดความเร็วทำให้คนข้ามปลอดภัย
อืม
นอกจากเรื่อง การลดความเร็วการ จัดการกายภาพควบคู่กันก็คือทำเรื่องกฎหมาย
ครับ
กฎหมายซึ่งอันนี้บ้านเราก็คุยตลอดแต่กฎหมายก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง
ถูกต้อง
ทำให้การบังคับใช้เนี่ยมันมันมีประสิทธิภาพจริงๆฮะโดยเฉพาะยิ่งไปชนคนหรือทำให้คนเจ็บคนตาย
อืม อืม
อันนี้ต้องมีบทลงโทษ
อืม
ที่จริงจังสุดท้ายถ้าจะเกิดขึ้นได้ต้องอีกอาศัยอีกแรงนึงคือกระแสสังคม
อ่าตรงเนี้ยที่สำคัญมากมีการตอกย้ำว่าอ้าวในเมื่อมี social media แล้วมีกล้องแล้ว ช่วยกันถ่ายแล้วก็ส่งไปให้กับทุกคนได้รับรู้เนี่ยอย่างที่คุณหมอแท้จริงพยายามจะทำเนี่ย คุณหมอณัฐพงศ์คิดว่าจะ work ไหม
คือการใช้ตัวกล้องมาตรวจจับอันนี้เห็นด้วย
อืม
แต่การให้คนสมมติผมนะ
อืม
ผมจะเดินแล้วผมก็ใช้กล้องเนี่ยเอ่อมันมันมีโอกาสทำให้ผมเสียสมาธิความเห็นผมเนี่ยมันควรจะเป็นกล้องกลางก็คือกล้องที่อยู่ตรงเสา
อืม ซี ซี ทีวี เนี่ยเหรอ
อ่าใช่ครับแล้วแล้วกล้องเนี่ยทำไงให้มีประสิทธิภาพ
ตั้งแต่เกิดกรณีหมอกระต่ายมาคิดว่าจะมีอะไรดีขึ้นไหม จะป้องกันกรณีอย่างหมอกระต่ายได้ยังไงครับ
สิ่งที่เริ่มเห็นก็คือมาตรการทั้งกทมทั้งต่างจังหวัดเนี่ย มีมีกระแสตื่นตัวมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อย่างที่เราเดินข้ามเมื่อกี้ รถก็พร้อมจะหยุดคุณสุทธิชัยหรือท่านผู้ชมอาจจะนึกก่อนแต่ก่อนเราเราจะหยุดรถให้คนข้ามเนี่ย ดีไม่ดีคันหลังบีบแตรนะฮะ
<laughs> ใช่
ขับมาแล้วคันหลังบีบแตร
นี่คือปัญหาเลยสังสังคมไทยนี่ไม่ไม่เคารพอะไรสิ่งฉันไม่สะดวกฉันก็จะบีบแตร
อ่าคือ อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้จากประสบการณ์นะข้างหลังก็ไม่บีบแตรแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม อ่า อืม
แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าถ้าเราทำให้ให้ กระแสสังคมเนี่ยมันยังคงต่อเนื่องนะฮะ
ใช่
ต่อเนื่องในลักษณะที่ถ้าถ้ายังคงมีการฝ่าฝืนมีการไม่ชะลอเนี่ยเราเราต้องทำให้สังคมมาช่วยกดดัน
อืม
อาจจะเริ่มจากถ้าเป็นรถที่มีสังกัดพอแชร์ออกมาเนี่ยทำไงเราจะไป กดมี social sanction
ครับ
ไปที่หน่วยงานอะไรเงี้ยครับถ้าใช้แค่กฎหมายเนี่ยบางที
ครับอืม
กฎหมายคนเห็นใบสั่งก็ไม่รู้สึกอยาก อยากจะทำอะไรครับ
อืม ใช่ครับ คุณหมอทำเรื่องเกี่ยวกับวิชาการทางด้านความปลอดภัยทางถนนมายาวนานเนี่ยท้อบ้างไหมว่ามันไม่แก้อะไรไม่ได้เท่าไหร่เลยข้อมูลก็มีกฎหมายก็มีแต่มันยังอยู่ที่นิสัยของคนไทยหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ชวนให้ ให้รู้สึกว่าไม่เชิงท้อแต่มันรู้สึกว่าโอ้กว่าจะไปถึงเป้าเนี่ย
อืม อืม
มันอีกหลายขั้นตอน
ครับ
แต่เราอาจจะต้องซอยซอยเป้าหมายฮะ
อืม
สิ่งที่มันเริ่มเห็นก็คือเราเริ่มเห็นความรับผิดชอบเราเริ่มเห็นหน่วยงานจัดการเนี่ยต้องลุกขึ้นมาทำงานมากขึ้น
ครับ
แม้จะยังไม่เต็มร้อยฮะ
ครับ
เราเริ่มเห็นกระแสสังคมไอ้ตรงนี้เริ่มเห็นแล้ว
อืม ครับ
คราวนี้ถามว่า มันจะไปเร็วกว่านี้ยังไงอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่
อ่า ใช่ใช่
คือคือถ้าจะรอให้ไปถึงเป้าให้สังคมเกิดเอ่อเกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยนี่ผมว่าจนผมเกษียณก็อาจจะ
อืม
<laughs> อาจจะยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นอาจจะต้องการตัวเร่งแต่แต่ไม่อยากเป็นการเร่งด้วย ด้วยการมีความสูญเสีย
อืมใช่ใช่
ครับคือคือถ้ารอให้ว่าต้องมีคนตายแล้วถึงเปลี่ยนแปลงนี่ผมว่า
อืม อืม
ผมว่าเราลงทุน เราลงทุนเยอะไปครับ
อืมฉะนั้นแปลว่ากฎหมายมีพอต้องให้ใช้บังคับเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
สองก็คือการตื่นตัวของสังคมกระแสสังคม
ครับ
social sanction
อ่าครับ
การลงโทษทางสังคมอืมครับ
ครับ สำหรับคนไทยเนี่ยผมว่าต้อง ต้องเสริมกันอย่างเงี้ยเพราะว่าลำพังปล่อยให้
อืม
กฎหมายเดินหน้านะฮะบังคับใช้เดินหน้าคนก็จะต้านตำรวจอีก
อืม
แต่ถ้ามีกระแสสังคมหนุนเนี่ย
อืม
การบังคับใช้กฎหมายมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
เหมือนแต่ก่อนใครจะนึกว่า คนในสังคมจะหลบรถพยาบาล
ใช่
มันก็เกิดเกิดขึ้นได้หลังจากที่มีการสูญเสียแล้วทุกคนเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ เห็นว่าเรื่องนี้ ใครไม่หลบรถเนี่ยถือว่าไม่ได้แล้วคุณ คุณกำลัง ทำให้สังคมโดยรวมเกิดปัญหาแล้วเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องทางม้าลายทางเดินข้ามเนี่ยก็ก็จะเป็นอีกอีก เรื่องหนึ่งที่มีโอกาสเกิดครับ
เกิดกรณีโควิดมีตัวเลขเสียชีวิตทุกวันป่วยทุกวันคนก็ตื่นตัว
ครับ
คนก็กลัว แต่ว่าทำไมตัวเลขเสียชีวิตบาดเจ็บทางด้านอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยคนไทยยังเฉยๆ โควิดจะช่วยไหมว่าเออต้องตื่นตัวหน่อยนะเพราะว่าคนตายท้องถนนนี่มันมากกว่าโควิดวันต่อวันด้วยซ้ำไปเนี่ย
ใช่ฮะอย่างเมื่อวานก็ตัวเลขก็หกสิบอะฮะ
อ่า
ก็ ผมคิดว่า จุดที่เรียนรู้จากโควิดอันนึงคือ เวลามีการตายของโควิดเนี่ย
อืม
การเอาข้อมูลมา มาสะท้อนให้สาธารณะรู้เนี่ยคือข้อมูลโควิดบอกว่าติดมาจากไหน
ใช่
มาจากคลัสเตอร์อะไร
มาบีไทม์ไลน์ย้อนไปเลยว่าเกิดอะไรมายังไง
อ่า ตรงนี้อุบัติเหตุเนี่ยเราเราไม่ได้โยงคลัสเตอร์เราไม่ได้โยงความรับผิดชอบเหมือนโควิด
ครับ
บ้านเราเนี่ยถ้าถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
ครับ
จากบทเรียนโควิดก็คือ
ครับ
อาจจะต้องการกระแสสังคมมาเฝ้าดูและทวงถามความรับผิดชอบครับ
ต้องถูกต้องมีการเตือนมีการเอาหลักฐานด้วยการถ่ายมีการหาสาเหตุย้อนกลับไปแต่ละคดีที่ตาย
ครับ
อยู่มาจากไหนยังไงสาเหตุยังไงก็จะได้เหมือนกับโควิดไงใครรับผิดชอบอ่ะคลัสเตอร์ไหนอ่ะคุณไม่รับผิดชอบนี่
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
สังคมก็จะได้ตั้งคำถามว่าเอ้ยคุณต้องตอบคำถามเหล่านี้นะ
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้ตัวเลขการตายบนถนนเนี่ย
อืม
แทบไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลย
นั่นสิไม่รู้ชี้ไปที่ใครอ่ะแต่ของเรื่องโควิดยังมีกระทรวงสาธารณสุขยังมีกรมควบคุมโรคยังมีผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหม
แถม อ่า อันอันนี้เป็น point สำคัญของบ้านเราเลย
อืม
ไม่ไม่เพียงแต่ ไม่มีใครรับผิดชอบ
อืม
ดีไม่ดีชี้ไปที่คนอีกว่าเขาขาดจิตสำนึก
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า mindset ของหน่วยงาน
อืม
mindset ของผู้บริหารนี่อาจจะต้องมองตรงนี้ใหม่
ใช่
ว่าจริงๆคนไทยเนี่ยก็ไม่ได้ว่าดื้อหรือไม่อยากเปลี่ยนแปลงคนไทยก็พร้อมจะเปลี่ยน คนไทยอาจจะถูกบอกว่าเหมือนโควิดคนไทยกาดตกแต่จริงๆคนไทยก็ใส่หน้ากาก
อืม ใช่
พร้อมพร้อมที่จะระวัง แต่ฝ่ายบริหารเนี่ยต้องหาวัคซีนต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการจัดการเหมือนกันครับอุบัติเหตุคนไทยก็พร้อมจะเปลี่ยน
อืม ใช่
แต่ทำไงคุณจะเตรียมวัคซีนมีการจัดการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
เอาจริงๆเรื่องนี้เปลี่ยนได้ครับ
ผมเชื่อเปลี่ยนได้นะ
ครับ
แล้วเราต้องไม่ให้คุณหมอกระต่ายตายฟรีด้วยนะครับ คุณหมอธนะพงศ์ให้ผมมาเดินด้วยกันข้ามทางม้าลายที่หน้าศาลากลางกทมนี่ก็จะเห็นภาพของความชุลมุนพอสมควรครับแต่ที่นี่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยทางม้าลายวาดสีอะไรยังไงป้ายไฟจราจรเตือนอย่างไร ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่ายเนี่ยจะเกิดซ้ำอีกหรือไม่ผมเชื่อว่าคุณหมอพอจะสรุปได้ว่า ต้องทำอะไรมากมายหลายอย่างอย่างที่คุยกันนะครับท้ายที่สุดเนี่ยคุณหมอมองว่าทุกอย่างจะดีขึ้นขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
โดยหลักก็คือสองส่วนเลยฮะ ถ้าผู้รับผิดชอบนะฮะทั้งส่วนที่เป็นบริหารนะฮะมีการกำกับติดตามเรื่องนี้อย่างเป็นระบบและจริงจังนะครับและหน่วยงานที่ต้องดูแลโดยเฉพาะเรื่องกายภาพเรื่องการบังคับใช้เนี่ย มีแผนงานในการทำหน้าที่ตามที่เราคุยกันนะครับอันนี้จะเป็น หัวใจสำคัญอยากให้มี mindset ในลักษณะที่มองว่าคนยังไงก็ผิดพลาดได้เพราะฉะนั้น รัฐเองต้องมีระบบจัดการนะฮะเรื่องความปลอดภัยอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองคือสังคมเองต้องลุกขึ้นมาช่วย เปลี่ยนแปลง ทั้งการเฝ้าดูเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงการลุกขึ้นมาอยากจะเรียกว่าเป็น voice ก็ได้ฮะคอย voice ว่าเนี่ยเราเห็นแล้วเราเห็นอีกแล้วเราเห็นความเสี่ยงของการเดินบนท้องถนนเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเราเห็นคนที่ไม่จอดทางม้าลายซึ่งตรงเนี้ยจุดเปลี่ยนตรงเนี้ยมันมันก็จะมาช่วยรีเช็คกับทางภาครัฐด้วยครับ
ฉะนั้นทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องความตื่นตัวของสังคม ทั้งเรื่องของกฎกติกาเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนเอง ครั้งนี้ต้องเอาจริงจังนะครับเพราะว่าการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายนั้นต้องไม่ตายฟรีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกาแฟดำนะครับทุกวันพฤหัสครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทาง PPTV HD 36 และช่องทางออนไลน์ทั้งหมดของ พี พี ที วี ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอธนะพงศ์มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ